เริ่มวันเสาร์นะคะ ในตอนแรกเลยก็คือชงกาแฟไปให้คุณผู้ชายค่ะ คุณสามีค่ะ เสิร์ฟถึงเตียงเลยนะคะ พร้อมด้วยน้ำส้มค่ะ หลังจากนั้นนันก็ลงมาที่ครัวค่ะ เราก็มาเตรียมอาหารเช้าให้สามีแล้วก็ลูกชายของสามีรับประทานนะคะ ส่วนตัวของนายเองนั้นไม่ได้รับประทานครัวซองนะคะ เพราะว่านายกำลังลดความอ้วนอยู่แหละ ก็ไปทานไปดื่มสมูทตี้นะคะ ซึ่งสมูทตี้เนี่ยนายก็อบเอาเออนายก็ใช้ ผลไม้นานาชนิดนะคะ รวมทั้งอะโวคาโดเอามาปั่นแล้วก็ดื่ม ก็สดชื่นไปค่ะ แล้วก็อิ่มท้องด้วยที่สำคัญไม่อ้วนค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำแต่งตัวกันค่ะ ซึ่งในที่จริงนะนึกว่านะมีเวลาแต่งตัวแค่ สี่สิบห้า นาที รวมอาบน้ำแล้ว หนึ่ง ชั่วโมง ที่ไหนได้พ่อคุณคุณผู้ชายสามีนางไม่เสร็จจ้า นางไปออกกำลังกายนู่นนี่นั่นกว่าจะเสร็จก็ สอง ชั่วโมง ก็ไหนก็แต่งหน้าเสร็จพอดีก็มาค่ะ มาเปิดคลิปกันเลยทุกคน
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันในอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ นี่ออกมาในโทนที่เป็น so black นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะใส่ชุดนี้ไหมนะคะ ก็คืออันนี้คือเตรียมไว้เมื่อกี้โพสต์ใน ไอ จี Story นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือชุดที่จะใส่แต่ว่า สามียังไม่เห็น คือประเด็นก็คือไม่รู้ว่าสามีจะเดินด้วยไหมนะคะ ถ้าใส่ชุดนี้เดี๋ยวนางจะมองว่าเยอะเกินไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าคนเยอรมันเนี่ยไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่แบบแฟชั่นจ๋านะคะ ถ้าเกิดว่าแต่งตัวอะไรที่เยอะเกินไปนางก็จะแบบว่าเบาได้เบาแม่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นะคะวันนี้นางก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน ไม่ใช่ไปเที่ยวหรอกก็ไปเดินเล่นกันที่ Munich นะคะ ก็คืออยากไปถ่ายรูปสวยๆลง Instagram บ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตลอดเวลาที่ลงรูปใน Instagram เนี่ย ส่วนมากก็จะเอารูปเก่ามา repost นะคะ หรือไม่ก็รูปที่แบบว่าฉัน one day trip ของดิฉันก็คืออยู่ที่สวนหลังบ้านแค่นั้นนะคะ ก็คือชีวิตเนี่ยไปไกลคือซูเปอร์มาร์เก็ตไปหาหมอแล้วก็หลังบ้านหน้าบ้านนะคะ แค่นั้นจริงๆ ก็วันนี้ก็เลยนั่นแหละก็ได้ฤกษ์ที่จะออกไปข้างนอกบ้าง ก็มีนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยแนนจะต้องมีนัดกับร้าน Hermes ด้วย เดี๋ยวจะมาทำเอ่อหนึ่งวันกับการไปซื้อของที่ Hermes นะคะว่าเนี่ยล็อกดาวน์ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยแล้วไปซื้อของแล้วไปได้อะไรมาจาก Hermes นะคะ ก็จะทำคลิปในวันนั้นน่ะมาฝากเพื่อนๆด้วย ก็ตอนนี้แนนแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ตอนเช้ามาก็ดื่มกาแฟอย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็เดี๋ยวแนนก็จะทานสมูทตี้นะคะ สมูทตี้เนี่ยก็คือแนนปั่นเองเป็นผลไม้ แล้วก็เป็นอะโวคาโดที่เป็นอะไรที่เป็นวิตามินต่างๆนานานะคะ ก็จะดื่มก่อนอีกอีกที่จะก่อนที่จะออกจากบ้านเออเพราะว่าเดี๋ยวที่ในเมืองเขาอาจจะไม่มีอะไรขายมีแค่ ถือกาแฟ to go ไปเดินเล่นแล้วก็ดื่มกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคุณสามีเสร็จก็จะออกไปข้างนอกกันแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชุดที่ใส่ในวันนี้ว่าความแน่นอนแล้ว exact แล้วว่าได้ใส่ชุดไหนออกจากบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไปเดินเล่นกันที่ Munich ใน สถานการณ์ล็อกดาวน์ที่ประเทศเยอรมนีนั้นเงียบเชียบยังกับป่าช้านะคะ เพื่อนบอกก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันว่าเงียบเชียบเงียบจิ๋มจริงหรือเปล่า เงียบจิ๊บเงียบเออเงียบสงบเงียบแบบเหงาหงอยเออไปไปกันเลยค่ะ สรุปนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ออกจากบ้านสักทีนะคะต่อแต่ว่าต้องนางไปซื้อหนังสือพิมพ์ก่อนนะคะสามีทำไมต้องพูดเบากลัวจะจะแบบเสียงจะเสียงดัง สรุปค่ะมันทนีเปลี่ยนชุดนะคะ ทุกคนฉันต้องเปลี่ยนมาใส่ชุดที่แบบว่ามันไม่ยาวเกินไป เพราะชุดนั้นมันเหมือนกับแบบเวอร์เบนีสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยาวแต่พอใส่เสื้อคลุมแล้วมันไม่สวย ซึ่งจริงๆแล้วสามีนางก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้มานะฉันเดินด้วยเพราะว่าเธอก็ใส่เสื้อคลุมทับอยู่ดี แต่มันรุงรังรุงรังอะไรอย่างงี้ไง ก็เลยนั่นแหละค่ะ เปลี่ยนชุดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาหวังกันว่าเดี๋ยวเราไปเจอที่จอดรถแล้วก็ไปดูกันว่า station แรกเราจะไปที่ไหน แล้วก็ไปดูบรรยากาศในเมืองกันนะคะ หน้าใหญ่มาก แล้วก็ได้มาเดินเที่ยวแล้วแหละทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนมักซิมิเลียนนะคะ ก็เดี๋ยวไปหากาแฟดื่มกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีกาแฟ to go ให้เราดื่มหรือเปล่า ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนมักซิมิเลียนนะคะ ก็ ร้านรวงเงียบมาก วันเสาร์ของฉัน ปกติเป็นวันที่ต้องช็อปใช่ไหมวันนี้ก็แบบเงียบมาก ทุกอย่างเป็น to go หมดเลย อาหารการกิน เสื้อผ้าช้อปปิ้งทุกอย่างทุกอย่างยังเป็น to go เลยแก หนาวนะ นึกว่าจะอากาศดี ทุกอย่างปิดหมดเลย Munich วันนี้ แต่จริงๆคนมาเดินเล่นเยอะอยู่นะคะวันนี้ ความคนมาเดินเล่นก็จะเยอะเพราะมันเป็นวันเสาร์ใช่ไหม แต่ร้านรวงเนี้ยปิดหมดเลยอะแก โถ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ต้องใส่แมส นี่นะคะ เป็นที่ถ่ายรูปของเรา ในสมัยอดีต หลุยส์วิตตองก็ปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ เอาจริงนะ คนก็เยอะอยู่นะ อาจจะเพราะว่าวันเสาร์หรือเปล่าคะ เพราะว่าเพื่อนมาวันธรรมดานางบอก ไม่มีคนเลยเจ๊ถ่ายรูปได้ แต่วันนี้มีคนนะ คนเยอะนะ ไม่ใช่มีคน มันก็มีคนทุกวันแต่คนเยอะนะคะ ดูห้างนะคะ เออ นี่นะคะ ได้มาแล้วกาแฟ to go จากร้านนี้ คนเยอะมาก ค่ะ เดี๋ยวแวะมาซื้อชีสแป๊บหนึ่ง อืม อ่า ชีสร้านนี้อร่อยนะคะ ตอนนี้นางก็ได้เครื่องดื่มแบบ to go ไปแล้วนะคะ น้ำองุ่น <laughs> ไอ้นี่นะ มีคนนอนตรงนั้นด้วยก็ ไหนคะวาเลนทีนอ๋อค่ะวาเลนทีน นี่นะคะคาร์วาเลนทีนเขามีชื่อเสียง ที่มีรูปปั้นอยู่ที่ตลาดวิกตอเรียนส์นะคะ อืม ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ตลาดแห่งหนึ่งนะคะ Wie heißen wo wir dahin gehen wollten jetzt?
Äh,
แล้วเราก็จะมีเจอร้านแบบร้านขายของ ที่แบบเอ่อ
Wiener Platz.
Lebensmittel ก็คือร้านขายแบบของชำแบบเล็กๆที่มีมาแต่นานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Wiener Platz นะคะ เป็นตลาดสดแบบเล็กๆนะ เดี๋ยวไปหากาแฟดื่มอีกแก้วหนึ่งนะคะทุกคน และนี่ก็คือโซนนี้จะเงียบๆนะคะ เพราะว่าเอ่อมันไม่ได้เป็นที่พลุกพล่านเนาะ อันนี้คือคน Munich จริงๆที่เขาอยู่กันเนาะ ที่ไม่ใช่คนมาจากต่างเมืองนะคะ นี่นะคะนี่ก็ได้มุมถ่ายรูปแล้วแหละนะต้องการแบบเป็นตัวตึกขาวๆที่เหมือนกับสไตล์เราอยู่ที่ลอนดอนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ได้รูปไปหลายมุมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ดูในแฟนเพจใน Facebook นะคะ ถ้าใครอยากดูรูปหรือว่าใน Instagram ส่วนตัวแนนก็ได้ ซึ่งแนนจะเขียนชื่อไว้นะคะ ไอ จี ของแนนส่วนตัวก็ไปดูกันได้นะเพื่อนๆ หลังจากที่แนนได้รูปแล้วนะคะ ก็ขอเก็บเกี่ยวการถ่ายรูปเถาวัลย์แบบนี้ งามมากค่ะทุกคน นี่นะคะโบสถ์ ที่นี่โบสถ์เยอะนะคะทุกคน เฮ้ยรถเวปป้าน่ารักจังเลยอ่ะมีตะกร้าด้วย ฟอซุสกะ ทุกที่นะคะที่เป็นที่สวยๆอ่ะความสกปรกมันก็จะอยู่เดี๋ยวจะซูมไปให้นะคะ ดูดิทูโกอ่ะมันทำให้บ้านเมืองสกปรกหมดเลย นี่นะคะโบสถ์อีกอันหนึ่งถ้าใครจะมาถ่ายรูปนะ สวยมากเลย สวยมากเลยทุกคน นี่นะคะนายเป็นคนที่ชอบร้านดอกไม้พอเห็นร้านดอกไม้แล้วอดใจไม่ได้ทุกครั้งที่จะแวะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวนี้แนนก็จะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแวะไปซื้อกับข้าวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็มื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อที่วันเสาร์เนี่ยจะไม่ทำกับข้าวนะคะสามีก็จะทานอะไรง่ายๆ ไปค่ะเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวที่ซูเปอร์กัน แล้วก็ก็ใกล้จะปิด job ของวันนี้แล้วแหละทุกคน
ทุกคนตอนนี้แนนก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนที่อัดคลิปอยู่เนี่ยเกือบจะห้าทุ่มแล้ว ก็นั่นแหละวันนี้หนึ่งวันที่นำพาเพื่อนๆไปทำโน่นทำนี่กันมานะคะ เป็นวันเสาร์ที่สามีมีวันหยุดสามีนั้นเนี่ยนางทำงานจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีเวลาพาเมียไปไหนเลย แล้วดิฉันก็อยู่แต่ในครัวซื้อกับข้าวเป็นอะไรที่แบบมันจำเจมันเบื่อ วันนี้ออกไปในเมืองมาก็แบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะ ก็คนเยอะเนาะ คนไม่ได้น้อยเลยอะแต่ว่าเพื่อนไปมาวันธรรมดาวันศุกร์ที่นางไปมานางบอกคนน้อยมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เมื่อกี้หลังจากที่กลับจากในเมืองก็ไปซื้อกับข้าว แต่ว่าแบบรีบๆซื้อนะคะ เพราะว่าปวดฉี่มาก พอซื้อเสร็จก็กลับมาที่บ้านสามีก็เอ่อทอดไส้กรอกกินกับขนมปังแบบง่ายๆนะคะนายไม่ได้ทำกับข้าวใหญ่อะไรมากมาย เพราะว่า เอ่อในหนึ่งอาทิตย์นานจะงดทำกับข้าวสองวัน เพราะว่ามันจำเจไงเราอยู่แต่ในครัวไปซื้อของจากซูเปอร์ คือการไปซื้อของในซูเปอร์เริ่มแล้วเริ่มเบื่อเริ่มเกลียดการไปซื้อของในซูเปอร์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ มันคือแม่บ้านเราก็ต้องไปใช่ไหมก็พอหลังจากนั้นก็มาดูข่าวตอนสองทุ่มนะคะ การดูข่าวตอนสองทุ่มเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องดูต้องจำเป็นต้องดูนะคะ เพราะว่าแนนเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านข่าวสารที่แบบมีสาระมากมายสามีก็บอกว่าเธอต้องดูข่าวนะมันจะต้องพัฒนา หัวสมองของตัวเธอหน่อยนึง ต้องดูรับข่าวอะไรที่เป็นประโยชน์บ้าง ไม่ใช่ดูแต่อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ให้เสพข่าวที่มาจาก แหล่งที่เชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละทุกวันเวลาสองทุ่มนะคะแนนก็จะนั่งดูข่าวกับสามี หลังจากนั้นก็ดูหนังกัน แต่ว่าแนนก็ดูไปแล้วก็เล่นมือถือไป ก็คือเล่นมือถือวันนี้ก็คือมีสาระนะคะ ทุกคน เพราะว่าแนนน่ะก็ได้แต่งรูปมาก็คือเปลี่ยนการแนนคุมโทนใน Instagram ของแนนใช่ไหมเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ใน Instagram ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบออกสีเทา และตอนตอนนี้แนนกำลังจะเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำตาลนะคะเพิ่งไปดูกันนะคะแนนเพิ่งโหลดลงรูปไปเมื่อกี้หนึ่งรูปนะคะ ว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็
ก็เออติชมกันมาได้นะคะ ก็นั่นแหละวันนี้นะก็จะไปแล้วนะคะ จะต้องไปเนี่ยไปล้างนงล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิป vlog กันนะคะ คลิป vlog เนี่ยนันเป็นอะไรที่นันชอบทำมากๆนะ แต่ว่าคลิปเม้ามอยก็ชอบ แต่ว่าคลิป vlog เนี่ยมันเหมือนกับเป็นแบบ เราอยากให้เพื่อนมารู้จักในไลฟ์สไตล์ของเราอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตอนนี้ยอด subscribe ก็เกือบจะครบ หนึ่งพัน แล้วแหละ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมช่องของแนน มากด subscribe ให้ ก็เดี๋ยวถ้ามันครบ หนึ่งพัน แล้วแนนกะว่าถ้าแนนครบยอด subscribe ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะแนนก็จะมาเล่นเกมแล้วก็แจกของขวัญกันอีกนะคะ แล้วก็ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยถ้าการเดินทางเป็นไปได้เนี่ยก็คือกำหนดการนั้นจะไปเที่ยวอเมริกาใช่ไหมถ้าไปอเมริกาเนี่ยแล้วก็หลังจากหลังจากกลับมาจากประเทศอเมริกา ถ้าสมมติว่ายอด subscribe มันเกิน สองพัน แล้วก็จะเล่นเกมอีกแล้วก็จะซื้อของฝากมาจากอเมริกาด้วยแหละ เออ นั่นแหละ เรียกเพื่อนมาดูมากด subscribe ช่องนั้นกันนะคะ ยังไงก็ฝากช่องนั้นด้วย ถ้าเป็นไปตามเป้าหมายก็นั่นแหละ ก็จะมีของขวัญมาแจกเพื่อนๆนะคะ ยังไงวันนี้นะขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามรับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมไป follow ใน Instagram ด้วยนะคะ ไปพูดคุยกัน แล้วก็ไปดูกันว่ารูปที่แนนแต่งใหม่เนี่ย โทนสีที่แนนเอามาใหม่เนี่ย เพื่อนๆจะชอบกันไหมนะคะ ยังไงวันนี้แนนไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ